บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เพิ่นก็สินั่งซิวๆ กันครับผม <laughs> คนมา โอ้ กุ้งเสียบ ดักแด้เสียบ อู้ บ้านหลังนี้คนมาถ่ายรูปดีๆ เด้อนี่นะ นี่นะ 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 บ้านหลังเนี้ย เนี่ย คนถ่ายรูปดีเก่งนี่นะ เนี่ย บ้านโบราณครับผม บรรยากาศดีเนาะครับเนาะ เชียงคานนะ เฮือนย่าหลอด เนี่ยสิมาแห่ขบวนเพิ่นนี่นะ มาแต่ในเมียง มาบรรยากาศพี่น้อง ทางพี้สิติดน้ำโขง ฝั่งขวานี่มือข้อยนี่สิติดน้ำโขง ฝั่งซ้ายนี่สิบ่ติด คันได้ฝั่งติดน้ำโขงกะ อุ้ย บรรยากาศดีจริงแนว แต่ราคามันก็สิต่างกันเนาะ ห้องพักนะ ติดน้ำโขงกะสิแฮงแน่สินะ ร้านตำลืมผัว เอ้า เป็นตาบ่ให้เมียมากินแท้ ตำลืมผัวว่าซั่น
เอ้า
สวัสดีครับ ศรีสุพรรณโฮมสเตย์ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เอา แล้ววันธรรมดาจังซี่มีคนหลายบ่ครับผม
บ่ค่ะ บ่มี
ส่วนใหญ่สิเป็นศุกร์เสาร์ติครับ
ช่วงนี้เงียบขนาด งานแต่มื้อนี้เขาหยุดสองมื้อค่ะ
เออ มื้อนี้เขาแห่ขบวน
นั่นแหละยังว่า
ครับ
โอ้ บ่พอจะเครือ
<laughs> เออ ขอบคุณครับ
ไปเรื่องมาคุยไปเลยเนาะทีเด็ด
ครับ ไปก่อนครับ เขาสิแห่ขบวนแล้วครับผม ร้านริมฝั่งโขง โอ้ ร้านนี้ก็ดังเด้อ สุเนตา คนมาถ่ายรูปดีๆ มุมนี้นะพี่น้อง เนาะ บรรยากาศพี่น้อง สองข้างทาง บรรยากาศบ้านโบราณเนาะ บ้านไม้โบราณ 100 ปี ปีนี้อำเภอเชียงคานครบ 114 ปี นับจากที่วันที่ตั้งอำเภอนะครับ วันที่ตั้งอำเภอ บ่แม่นวันที่ตั้งเมือง เข้าใจให้ตรงกัน คันตั้งเมืองก็อุ้ยจัก 100 ปีแน่ เป็นเมืองเก่าเมืองแก่แน่ แต่ว่าตั้งอำเภอได้ 114 ปี หลังจากแยกออกจากมณฑลอุดร มาขึ้นกับจังหวัดเลย คืออำเภอหนึ่งของจังหวัดเลย ว้า บรรยากาศนะ สวยงามพระราม 8 เพิ่นก็ขี่จักรยาน ผู้ย่างก็ย่าง เฮือนยายบับพา มุมนี้คนก็ถ่ายรูปดีๆ พี่น้อง มุมนี้นะ เป็นมุมโบราณ สวยงามครับผม อันนี้มุมนี้ก็สิโมเดิร์นแน่ ก็แล้วแต่ผู้ใดมักสไตล์ได้ครับผม ฝั่งนี้ก็งามเด้อนี่ว่า ฝั่งนี้ก็ฝั่งเก่าแก่เหมือนกันครับผม คันแนวเชียงคาน บวยเฮียง บวยเฮียง 2515 ป๊าด 2515 จักปีแล้วพี่น้อง โอ้ย มันเป็นขบวนสิเริ่มแล้วติ ข้อยมัวแต่ย่างถ่ายคลิปอยู่นี่ ฟ้าวย่างก่อนพี่น้อง ฟ้าวย่างก่อน โอ้ย เสียงเพลงมาแล้ว ไป สิเริ่มแล้ว สิเริ่ม สิเริ่ม สิเริ่มแล้ว บ่าวไตฮอดแล้ว อุ้ย หอยครับ หอย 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 กินหอยบ่พี่น้อง กินหอยบ่ หอยโข่งนาลวกจิ้มค่ะ เป็นตาแซ่บแท้วะเนาะ ลาบก้อยก็มีค่ะ ลาบก้อยหอยโข่งนาค่ะ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ขบวนจะเริ่มแล้ว ฉันจะมัวแต่ย่างเลาะไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะถูกด่า <laughs> สิไปเปลี่ยนพิธีกรพี่น้อง ส่ำนี้ก่อน ส่ำนี้ก่อน ฟ้าวแล้ว ฟ้าวแล้ว